ตรวจสอบหมดนี่ตายกันพอดี
บอสสั่งให้ฉันพักงานอยู่ ก็อยากจะช่วยอยู่หรอก
มีไอเดียใหม่แล้วเหรอ
ไอเดียฉันอะไม่เกี่ยวกับการค้นเอกสารพวกนี้หรอก ทำต่อไปเถอะ ไปก่อนแหละ อ๋อ เดี๋ยวฉันส่งนำบัตรเพื่อนคนหนึ่งไปให้ อย่าลืมติดต่อเขาล่ะ
จะทำอะไรอีกเนี่ย
คุณรู้ไหมว่าผู้จัดการอย่างผมเนี่ยเป็นห่วงคุณมากแค่ไหน และลำบากอะไรล่ะถึงไปรับเงินแบบนั้นไว้ฮะ
เอ่ม ต้องขอขอบคุณผู้จัดการม่อนนะคะที่เป็นห่วงดิฉัน
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจคุณนะเป็นเรื่องปกติมากเลยที่จะมีพนักงานคอร์รัปชันในบริษัท อย่างว่าแหละนะครับเงินมันหอมหวานไง มากองอยู่ตรงหน้าก้อนเบัลเริ่ม